สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ภารกิจไปรับแตงนะครับแตงไทย นะครับจากผู้ใหญ่ใจบุญ นะครับมอบมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโล นะครับ ภารกิจกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับพี่น้อง ไปรับมาแล้วนะครับก็ต้อง ส่งมอบให้ทาง หมู่บ้านเต่าต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแตงนะครับเดี๋ยวถึง บ้านนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแตงนะครับ น่าจะเดินทางประมาณเย็นนี้แหละนะพี่น้อง ดูบรรยากาศฝนตกนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องใกล้จะถึงบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับเจนิรดานะครับร้านแตง อยู่ อะไรนี้บ้านหนองหักประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง พอดีท่าน บริจาคร่วมทำบุญมาประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโล นะครับหรือท่าน เอาแตงไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ แตงสวยพี่น้องหวานนะครับสนใจผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับ ร้านจะอยู่อีกร้านหนึ่งจะอยู่ อืม สาขาสองก่อนถึง อะไรนะผาเกิ้ง ชัยภูมินะครับ นะครับสาขาสองจะอยู่ ชัยภูมินะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ราคากันเองนะพี่น้อง แตงสวยหวานหอมนะครับ แตงไทยนะครับ ฝนตกนะพี่น้องปล่อยๆถนนลื่น ต้องเดินทางระมัดระวังนะครับ เจที่เดินทางเอาแตงไปส่งที่จังหวัดอุดรธานีให้ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับรถอย่าเร็วนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับ ปรารถนาสิ่งใดต้องขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ความเก็บยาสุใดความไข่ยาสุมีนะครับเด้อเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน นะครับที่บริจาคมาในครั้งนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลประมาณก็สองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันนะครับแต่ว่า ส่วนมากลูกเล็กจะอยู่ใต้สุดประมาณนี้นะครับเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับไม่ได้ค้นไม่ได้อะไรนะครับ ยังไงต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่าน ได้มอบมาให้ในครั้งนี้นะครับ ขอให้ธุรกิจท่านเจริญรุ่งเรือง นะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปถึงบ้านแล้วผมจะ ให้ดูแตงที่ท่านบริจาคมาในครั้งนี้นะครับ นี่แหละครับที่ท่านบริจาคแตงมาในครั้งนี้นะครับ แตงไทยที่ผู้ใหญ่ใจบุญท่านบริจาคมานะครับ ไม่เยอะนะครับพี่น้องเพราะว่า แตงอ่ะมันอยู่ใน รถน่ะเยอะครับแต่ว่า มันต้องได้คัดนะพี่น้องคัดมาได้แค่นี้นะครับ ก็เอาไปแค่นี้นะครับ ว่าท่านจะไปส่งขายที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็แค่นี้ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ได้นำแตงไปให้ปู่ในครั้งนี้นะครับ ยังไง ปรารถนาสิ่งใดต้องขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานที่เป็นสายบุญให้ในครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย
แบงค์คอฟฟี่กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผง ส่วนผสมหลักของแบงค์คอฟฟี่ รากปลาไหลเผือก